สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พี เอ็น เกษตรผมแท็กซี่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราก็กลับเข้ามาสู่ภาวะปกตินะครับแต่วันนี้เราจะปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับจากที่เราพูดในส่วนของปุ๋ยฮอร์โมนมาอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้เราก็ยังคงพูดเรื่องปุ๋ยนะครับแต่จะเป็นปุ๋ยทางดินแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยทางดินหรือว่าการฉีดพ่นทางใบนะครับก็จะมีหลักการคล้ายๆกันนะครับวันนี้ผมจะให้เป็นหลักการและเป็นแนวทางง่ายๆนะครับสำหรับท่านที่กำลังจะปลูกพืชนะครับ โดยเฉพาะพืชที่มีการติดดอกออกผลนะครับก็ตรงนี้ก็สามารถนำหลักการไปใช้ได้นะครับหรือแม้กระทั่งท่านที่ปลูกเป็นผักทานใบนะครับตระกูล ผักทั่วไปนะครับที่ทานใบหรือว่าจะเป็นผักที่มีการติดผลผลิตติดดอกออกผลนะครับหรือจะเป็นไม้ผลเองก็ตามนะครับหรือแม้กระทั่งกลุ่มพืชไร่นะครับก็สามารถนำหลักการตัวนี้ไปใช้ได้นะครับแต่ก็ดูว่าพืชของท่านนั้นนะมีการเจริญเติบโตถึงช่วงไหนบ้างนะครับโอเคผมจะให้หลักการแบบนี้นะครับแล้วก็ ลองเอาไปปรับใช้กันนะครับผมขออนุญาตใช้กระดานนะครับเพื่อ อธิบายและก็สร้างความเข้าใจได้ง่ายๆมากขึ้นนะครับโดยปกติหลักการในการเลือกนะครับหลักในการ หลัก ในการ เลือก ใช้ปุ๋ยนะครับจริงๆแล้วผมจะขออนุญาต ใช้เป็นสัดส่วนแล้วกันนะครับส่วนใหญ่ก็อาจจะมีสูตรปุ๋ยที่จะเหมาะสมของแต่ละช่วงแตกต่างกันอย่างนี้นะครับผมขออนุญาต ใช้แผนภูมิที่เป็นรูปภาพนะครับสมมุติว่านี่เป็นต้นกล้านะครับระยะที่หนึ่งนะครับ ระยะที่สองเริ่มมีกิ่งก้านมากขึ้นนะครับเป็นใบนะครับอันนี้เป็นกิ่งก้านราก ระยะสร้าง กิ่งก้านแล้วก็ระยะต่อมานะครับก็พอเริ่มมีกิ่งก้านนะครับเริ่มโตขึ้นนะครับก็จะเริ่มออกดอกนะครับพูดง่ายๆออกดอกเงี้ยนะครับอันนี้สมมุติว่าเป็นดอกแล้วกันนะครับแล้วก็ระยะต่อมาก็คือระยะที่เปลี่ยนจากดอกนะครับไปเป็นผลนั่นเองนะครับจากดอกก็เป็นผลนะครับอันนี้คือผลนะครับเป็นผลขึ้นมานี่ครับอันนี้ผมอาจจะวาดรูปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะก็พยายามจะทำความเข้าใจแบบนี้แล้วกันนะครับเห็นกันชัดเจนนะครับคราวนี้แล้วเวลาจะเลือกใช้ปุ๋ยเนี่ยมันก็จะมีปัญหาคำถามเอ๊ะเราจะใช้ปุ๋ยสูตรไหนดีฉันปลูกมะเขือไปแล้วยี่สิบวันฉันปลูก พริกไปแล้วสามสิบวันอะไรพวกนี้นะครับตัวสัดส่วนตรงนี้มันขึ้นอยู่กับระยะการปลูกพืชนะครับซึ่งจะ สอดคล้องกับตัวอายุของพืชนะครับแต่โดยคร่าวๆเนี่ยลองยกตัวอย่างเอาพืชกลุ่มตระกูลพืชผักที่มีการติดผลนะครับโดย เฉพาะพวกพริกมะเขือถั่วแตงอะไรพวกนี้ก็จะจะเห็นภาพชัดนิดนึงนะครับส่วนท่านที่ปลูกไม้ผลอะไรก็ลองไปปรับใช้ตามระยะแล้วกันนะครับโดยระยะสัดส่วนเนี่ยอย่างช่วงนี้นะครับสัดส่วนของปุ๋ยเนี่ยนะครับระยะต้นกล้าเนี่ยจนไปถึงประมาณสัก เจ็ดถึงสักยี่สิบถึงสามสิบวันแล้วกันไม่เกินสามสิบวันประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นวันเนาะ เนี่ยตัวเนี้ยเราจะจะให้สัดส่วนของเขานะครับมันอยู่ระหว่างสามต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งอย่างนี้นะครับอ่าหรือว่าจะเป็นสี่ต่อหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้นะครับสี่ต่อหนึ่งต่อหนึ่งอย่างนี้ก็ได้สูตรปุ๋ยที่มักจะเห็นกันก็อย่างเช่นพวกอ่ายี่ห้าเจ็ดเจ็ดอะไรพวกนี้นะครับยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับหรือยี่ห้าห้าห้าอย่างเงี้ยนะครับอ่านึกออกไหมประมาณนี้หรือบางคนอาจจะเป็นเป็นสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ไปเลยก็ได้นะครับก็ถือว่าอ่าหยวนหยวนใช้ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นะครับก็มีการใช้กันแบบนี้ก็คือระยะต้นกล้าก็คือเขาจะไปสร้างเรื่องใบเรื่องต้นนะครับพอระยะที่สองต่อมานะครับก็ตั้งแต่สามสิบเนี่ยสมมติสามสิบเอ็ดวันขึ้นไปจนถึง ไม่เกินหกสิบวันนะครับเอาสี่สิบห้าวันก็พอนะครับตรงนี้สัดส่วนของปุ๋ยเนี่ยผมแนะนำนะครับให้มันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งอย่างนี้นะครับพวกนี้ก็คือได้แก่พวกสูตรสิบหกเสมอนะครับสิบหกเสมอนะครับสิบห้าเสมอสิบแปดเสมอสิบเจ็ดเสมออะไรพวกนี้นะครับสิบห้าเสมอ นะครับ สิบเจ็ด สิบแปดอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับพวกนี้ขอให้เป็นสูตรสูตรเสมอพวกนี้สัดส่วนของปุ๋ยก็จะ balance กันคือ เอ็น พี เค วันนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดลงลึกว่า N มีหน้าที่อะไร P มีหน้าที่อะไรนะครับอันนี้ผมจะพูดในส่วนของสัดส่วนของปุ๋ยที่ใช้ตามระยะการเจริญเติบโตของพืชเป็นหลักการแบบนี้นะครับส่วนสูตรอะไรนั้นท่านก็ไปประยุกต์เอาตามสัดส่วนที่ผมบอกนะครับต่อมาเมื่อเริ่มที่อยากจะชักนำให้เกิดดอกนะครับสมมุติว่าจากสี่สิบห้าวันเป็นประมาณหกสิบห้าวันนะครับหรือระยะนี้นะครับเมื่อพืชเริ่มมีการแสดงการเปลี่ยนระยะเริ่มมีตุ่มตาดอกขึ้นมานะครับท่านก็อาจจะทำสัดส่วนปุ๋ยนะครับให้มันเป็น หนึ่งต่อสองต่อหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะเป็นหนึ่งต่อสอง ต่อสองนี้ก็ได้นะครับหรือหนึ่ง ต่อสองต่อสามอะไรประมาณนี้นะครับให้มันโยกออกมาเป็นตัวกลางและตัวท้ายนะครับส่วนใหญ่ปุ๋ยท่าทางดินที่เราใส่กันส่วนใหญ่ก็จะไปเน้นไปทางแปด ยี่สิบสี่ นะครับแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่พวกนี้เขาก็จะเน้นใช้กันนะครับหรือสัดส่วนเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าอะไรประมาณนี้ นะครับแต่คราวนี้มันก็จะมีเรื่องประเด็นว่า ปกติฟอสฟอรัสในดิน ปุ๋ยตัวกลางตัวนี้ครับบางบางพื้นที่โดยส่วนใหญ่ในเมืองไทยอาจจะมีตกค้างเยอะแต่บางครั้งเนี่ยมาทำไมมันไม่เพียงพอเพราะว่ามันมีการดูดดูดยึดไว้นะครับโดยสภาพดินที่ลักษณะเป็น เขาเรียกว่ามีความเป็นกรดเป็นด่างไม่เหมาะสมนะครับตรงนี้เราก็ต้องมาค่อยมาปรับเปลี่ยนตาม ลักษณะของดินเราอีกทีหนึ่งนะครับสุดท้ายปุ๋ยนะครับถ้าเป็นระยะติดดอกแล้วนะครับเราก็จะมีสัดส่วนนะครับให้เป็น หนึ่งต่อหนึ่งต่อสามนะครับหรือ สองต่อหนึ่ง ต่อสามนะครับสัดส่วนที่เราใช้กันส่วนใหญ่ก็คือสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับที่เห็นปุ๋ยบ่อยๆกันนะครับหรือจะเป็นในส่วนของอประมาณสิบห้า ห้า ยี่สิบอะไรประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะว่าสัดส่วนของปุ๋ยมันจะเปลี่ยนไปตามระยะการปลูกพืชนะครับอย่างที่บอกพอตัวนี้เราจะมาเน้นและสูตรนี้นะครับก็จะไปเน้นทางการขยายผลโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าหนักไปทางตัวท้ายนะครับแต่ถ้าจะเป็นสูตรสองต่อหนึ่งต่อสามเนี่ยส่วนใหญ่ก็นิยมกันนะครับโดยเฉพาะไม้ผลเนี่ยมีความนิยมมากเลยในการใช้เพราะว่ามันก็ยังมีไนโตรเจนช่วยในการขยายลูกนะครับตรงนี้อยู่เพื่อให้ให้การขยายลูก เขาเรียกอะไรเป็นไปในสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับเพราะบางทีเราเร่งตัวท้ายมากเกินไปเนี่ยบางทีมันก็อาจจะทำให้ผลอาจจะไม่ได้ใหญ่ได้แต่มีความหวานมีการสร้างแป้งสร้างน้ำตาลถูกต้องแต่บางครั้งเนี่ยระยะการสร้างผลเนี่ยในพืชบางพืชโดยเฉพาะไม้ผลเนี่ยมันมีระยะเวลานานนะครับเขายังเป็นต้องใช้ตัวไนโตรเจนในการ ในการเบ่งลูกหรือขยายลูกอยู่นะครับโอเคประมาณนี้นะครับหวังว่าคงตามทันสัดส่วนเห็นชัดเจนนะครับผมแบ่งพืชออกเป็นสี่ระยะแบบนี้แล้วก็สูตรปุ๋ยให้เห็นชัดนะครับช่วงที่หนึ่งเป็นยังไงช่วงที่สองเป็นยังไงช่วงที่สามเป็นยังไงช่วงที่สี่เป็นยังไงสัดส่วนโดยคร่าวๆเป็นแบบนี้นะครับโอเคนะครับวันนี้ก็มีตัวอย่างปุ๋ยมาให้ดูนะครับก็ที่เราเห็นกันในตลาดนะครับที่เป็นโลโลอย่างเงี้ยนะครับสี่หกศูนย์ศูนย์ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์แบบนี้นะครับหรือเป็นสูตรเสมอสิบห้าเสมอสิบหกเสมอนี่นะครับที่เราเห็นกันหรือจะเป็นสูตรนะครับแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดอันนี้ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีอีก เทคนิคในการที่จะ มาช่วยนะครับพวกพืชตระกูลพริกมะเขือแตงเนี่ยเพราะพวกนี้มีการเก็บออกไปเรื่อยๆนะครับมีการเก็บผลผลิตไปเรื่อยๆบางทีต้นมันอาจจะโทรมหรือ ลูกอาจจะเริ่ม ไซส์ไม่ได้ไม่ได้ขนาดมาตรฐานนะครับก็ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งในช่วงที่มีการเก็บผลเนี่ยอาจจะเติมตัวหนึ่งนะครับตัว สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ สิบห้าศูนย์ศูนย์ ตัวนี้เป็นแคลเซียมไนเตรตนะครับตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับเพราะมันมีไนโตรเจนด้วยแล้วก็มีตัวแคลเซียมด้วยมันก็จะไปช่วยเรื่องของโครงสร้างพืชแล้วก็ตัวไนโตรเจนก็จะไปช่วยในส่วนของการฟื้นฟูครับให้ต้นพืชกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งและพร้อมออกดอกอีกครั้งได้ต้นจะไม่โทรมนะครับประมาณนี้นะครับได้ความรู้กันไปพอสมควรนะครับสำหรับหลักในการเลือกใช้ปุ๋ยให้เหมาะกับ พืช ช่วงอายุของพืชนะครับโอเคนะครับผมวันนี้คงต้องลาไปเพียงเท่านี้หมดเวลาเวลาหมดนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับแล้วก็เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนะครับที่ทำเกษตรด้วยกันก็อย่าลืมแชร์ออกไปด้วยนะครับผมวันนี้รายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตร สองพันสิบแปด และผมแท็กซี่ครับคงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ